สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กระแตน้อย จะพาพี่น้องมาเบิงไก่อบฟาง กระแตน้อยอบไว้เรียบร้อยแล้ว แต่บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้พี่น้องเบิงเอามาลุ้นมาลุ้นพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นนำกัน <coughs> ว้ายเสียงหาย เป็นจังไดน้อ สูตรอะไรไม่ไหม้หรือว่าอะไรมือ คือเหลืองแอมแต้มอยู่แท้พี่น้อง พอดี เหลืองงาม บ่ไหม้เทื่อนี้บ่ไหม้พี่น้อง เหลืองคู่หมอง มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามากิน ไก่อบปิ๊บ ไปแซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะ
บ่าวกำครับ
มื้อนี้กระแตน้อยได้ไก่อบปิ๊บพี่น้อง ไก่อบปิ๊บเหลืองๆเหลืองงามขนาดพี่น้อง เหลืองงามแต่ว่าปีกหายไปแน่ <laughs> สูตรไหนสูตรไม่ไหม้
สุด
<laughs> ได้น้ำจิ้มสองถ้วย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ น้ำจิ้มสุกี้พี่น้อง มีบักแตงมากินกับ ได้หอมชีผักสลัดแล้วก็ โหระพามากินกับพร้อม อ้าวมาค่ะมากินนำกันค่ะ
มาครับแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มีน้ำต้มน้ำหยังก็น้ำเนื้อกวดน้ำซุปครับมาหานี่
น้ำซุป
โอ้ลองน้ำซุปมันก่อน
เมนูนี้น้ำมัน <laughs> เมนู <laughs> ลงความเว้าเจ้าของเลยเด้
บ่ครับฝนมันตกเช้าใหม่อะนะแมงวันมันก็สิหลายจักหน่อยลงดินต่ำ
อ่ะ
อ้าว
กระติบข้าว
เอาขอให้ เอออ่ะ อ่ะให้แต่หน่อย
อ่ะ จกมาวางไว้นี่เอาข้าว
โอ้นี่
เอ้า ไก่
ไก่
ไก่ก็สิมากินเพราะไก่พี่น้องเอ้ย
โอ้บ่าวกำมาก
กินไก่เด้มื้อนี้กินไก่ มั่ง
ขออันนี้ก่อนเนาะ
มั่งออกมั่งออกเบ้ย
ขออันนี้ก่อน
ได้ขาเหลืองๆใหญ่ๆพี่น้อง ที่แรกย้านบ่สุกดี เอาไป อบใหม่อีก
เพื่อความมั่นใจ
สีแหมๆจักหน่อย เพิ่นว่าเพื่อความชัวร์ แซ่บคือเก่า
ไก่
ไก่ผู้ตัวนี้ไก่ผู้ หยาบหยาบ <laughs> ต้นหอมก็เอาในสวนแม่ กำลังงาม เอ้า บ่ไปบ่
ไก่มันกวนเนี่ยมื้อนี้
ใส่ข้าวนำเลย มื้อนี้ใส่ข้าวนำ กินกับข้าว
กับข้าวเที่ยงนะครับมื้อ ข้าวเที่ยงคือข้าวบ่าย
เราจะเลิกข้าวบ่าย
อ่ะ ถือเกียให้เด้อ นี่เด้อ
ค่ะ ผักหอมเราแบบว่ากำลังขึ้นงาม ถืกฝน ถืกฝนแต่ว่าอยู่ในฮ่มอยู่ เพิ่นเอาอิหยังก็เอา
สะแลม สะแลม
สะแลมเนาะ มุง หน่วยนี้ข้อยกัดไว้ <laughs> บักแตง
หอมหัวอันตะไคร้หอมอันเนาะ เครื่องปรุงเนาะ
นี่อิหยังก็ใส่ใบมะกรูดไปนำ ให้มันกลิ่นสิหอมๆ จักหน่อย
อืม หยังเนาะ
แม่ตีแมงวันตก
เอาบ่
มัน
อบกับย่างนี่อันใดสิแซ่บกว่ากันเพราะว่าอบได้แซ่บมันหอม
อบก็แซ่บย่างก็แซ่บอยู่
อ้าว
<laughs> ย่างสิแหมๆใส่กระเทียมเหลืองๆก็แซ่บ แซ่บคือกัน แต่ว่าแซ่บคนละแบบ
ไก่ผู้ เอาฮะ
เอ้า ไปมา
โอ้ยหลุด โอ้ยหนังหลุด ว่าสิหาให้หนังหลุดซ้ำ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะกระดูกออกเลยดิ
เอาออกก่อน เอา เฮ้ยพี่น้อง
ไปกันนะ จ่อมาเรื่อยเนาะ นว่ากินหมูอยู่ได้นะ น้ำซุปพี่น้องเว้นเอาไปนี่เนาะ วันนี้ละ
ถ้าบ่อิ่มแล้วจับใส่อีกได้ว่าติ
มาไกลหลาย
แฮงไรแฮงยับเข้า อบยามใดก็แซ่บยามนั้น แต่อบยามใดก็ไหม้ยามนั้นพี่น้อง
อบหลายเทื่อยังไหม้เนาะ โอ้อะ ตัวนี้โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอาเอิกเอาเอิกดอก เนื้อเอิกอุ้ยพู้น <laughs> เอาอยู่บนเนื้อเอิกเนื้อเอิกอะ
เอา
เนื้อเอิกเนื้อเอิก โอ้ยเนื้อขาวดีขนาดดูพู้น
เนื้อเอิกและเนื้อหม้องมันแซ่บนะพี่น้อง เนื้อนี่แซ่บ ตรงอก
โอ้น้ำมันหลาย โอ้เนื้อพลอยดีเนาะนิ่มดีขนาดนี้
ไก่ตัวนี้ว่ามันสิ2 โล 2 โลปลาย มันตัวใหญ่
เนี่ย
จับ
น้ำนัวดีเลย
กลมกล่อมดีบ่
แม่น น่าจะนี่แหมดีขนาด นี่ เครื่อง
เครื่องอยู่ทางใต้
โอ้ย เอา นี่
แดดส่องบ่
<laughs> ไม่ได้น้ำจิ้ม
บางหันไก่บาดนี้หมา ก็อันมะเขือ อืม น่ะ
นั่นน่ะเนื้อ
เนื้อๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยคุณ
อ่ะเนื้อๆเนื้อ
เนาะ เห็นข่อยบ่เนื้อ
เอาหนังๆเนาะ
มันเข้าแขวเนื้อ ผักอยู่หน้าบ้านอีกจักอาทิตย์เนาะ ที่พอเก็บที่ผมถ่ายให้เบิ่งครับ เมื่อวานตัวเนาะ หม่อนได้มาอยู่ไกล
อย่าเผาอย่าเผา
เอาตัวนี้เนาะ
อืม
คน
เอาเอา แห้งมุนเขา
มาไกลเลย
อืม อืม ตัวนี้แห้งเนื้อๆทั้งนั้นเลย
สองคน
อืม
ไก่เกือบเบิดตัว เอาหนังมันเนาะ หนังก็แซ่บดีเนาะ
อืม
หอม
ที่จริงเขาเอามาเฮ็ดอบนี่ เขาจะเอาตัวน้อยเนาะ
เอาตัวใหญ่พอ
อันนี้ตัวใหญ่โพด แบบว่า มันจะหยาบจักหน่อยอะ
มัน อีกาบ่ค่อยถือปานใด ตัวใหญ่
เขาเคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วตัวเนาะ ที่เขาเอาอบเนาะ
อืม อืม
อืม
สดน้ำต้ม แซ่บ น้ำหยังก็น้ำ บ่แม่นน้ำต้มน้ำมัน
น้ำข้นขวด
น้ำซุป แห้งสดแห้งแซ่บ เอาอีกก่อนเถอะนะ <laughs> อยากกินมันจะแซ่บ
อดใจบ่ไหวอะ
โอ้ยเครื่อง เอาข้าวสดเครื่อง จะแซ่บ ใส่กับน้ำซุป
อาหารไล่หม่อน <laughs> มากวน <laughs> ลืมปิดติ๊บข้าวไว้ เอา
อิหยัง
มดกัดมดกัด
บ่ เป็นอีหยัง
นั่งจนมดกัดเลยพี่น้อง
มันแดงตัวเลย
มดแดง
พอแล้ว
แซ่บคัก ทิชชู่ไหม
อบไก่ ว่าสิบ่เห็นสูตรแม่ไหม้ เกือบไหม้ครับ <laughs> เอาเฟืองฟางใส่หลายโพดครับ เฟืองคือฟางนะครับเนาะใส่หลายโพด ย่านแต่บ่สุก
ผลสุดท้ายก็ได้สูตรใหม่ๆจักหน่อย ได้มาคอยแคะๆๆออกจักหน่อย มื้อนี้กระแตน้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ